ไปที่จังหวัดตากนะฮะมีสามีคนหนึ่งเขาโทรไปแจ้งตำรวจ
อืม
ไปเก็บศพภรรยาเขาหน่อยภรรยาเขาตกบันไดจนเสียชีวิต
อ่า
ตำรวจก็ไปถึงตามร่างกายเอ๊ะทำไม ไม่น่าจะเป็นการตกบันไดธรรมดา
คือมีร่องรอยบาดแผล
เออการถูกทำร้าย
อ๋อ
หัวนมเนี่ยถูกกัดจนเกือบขาดแล้วร่างกายก็มีรอยฟกช้ำเหมือนเหมือนมีการถูกทำร้ายมาก่อนไม่ใช่แค่การตกบันไดธรรมดาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะฮะช่วงบ่ายของเมื่อวานเนี่ยตำรวจสภ.แม่ระมาดรับแจ้งว่ามีคนตกบันไดเสียชีวิตอยู่ในบ้านพักหลังหนึ่งในพื้นที่ตำบลพระธาตุอำเภอแม่ระมาดจังหวัดตากก็เลยประสานกู้ภัยแม่ระมาดเข้าไปตรวจสอบศพในบ้านหลังนี้ไปพบศพของนางวีนอายุสามสิบหกปีสภาพนอนเสียชีวิตอยู่ในห้องครัวมีเลือดเปื้อนไปทั่วบริเวณห้องครัวตำรวจก็สอบถามฝ่ายสามีนายเอกชัยใจวงแว่นอายุสี่สิบห้าปี สามีของผู้ตายบอกว่าภรรยาผมน่ะตกบันไดตาย แต่เขาเนี่ยพยายามจะลากศพภรรยาเนี่ยไปเก็บไว้ในห้องครัวก่อนก็แล้วก็แจ้งผู้ใหญ่บ้านแจ้งตำรวจเข้าไปตรวจสอบ
เออแปลกเนาะลากไปเก็บในห้องครัว
เออ ลากไปเก็บในห้องครัวนะครับทีนี้ตำรวจก็เลยทำการตรวจสอบ ไปตรวจสอบบ้านหลังที่เกิดเหตุแล้วก็นำศพไปชันสูตรที่โรงพยาบาลแม่ระมาด ผลการตรวจสอบพบว่านางวีนผู้ตายเนี่ย มีร่องรอยของการถูกทำร้ายร่างกายโดยเฉพาะที่บริเวณหัวนมถูกกัดจนจะขาดอยู่แล้วครับทั้งสองข้างเลยนะ ส่วนที่ใบหน้าเนี่ยมีแผลฟกช้ำหลายแห่ง ประกอบกับเร่งสอบสวนพยานแวดล้อมในที่เกิดเหตุจนทราบว่านางวีนผู้ตายเนี่ยไม่ได้เสียชีวิตจากการตกบันไดตามคำกล่าวอ้างของสามี ก็เลยนำกำลังย้อนกลับไปที่บ้านไปจับตัวสามี ช่วงเช้า ของเมื่อวานเหตุการณ์เกิดเมื่อวันศุกร์นะฮะก็เลยตามไปจับได้ช่วงเช้าของเมื่อวาน หลังจากเกิดเหตุนะครับญาติสนิทนะฮะก็คือนางเล็กเนี่ยซึ่งเป็นคนเมียนมาด้วยเนี่ยเดินทางไปดูศพของนางวีนผู้ตายที่วัดศรีมงคลถึงกับโอ้โหเนี่ยฮะ ร้องไห้ร้องห่มแทบจะขาดใจคือรับไม่ได้ต้องมาเสียญาติคนรักแบบนี้เพราะว่าคอยช่วยเหลือดูแลเกื้อหนุนกันมาตลอดเวลาเลยนะไปฟังเสียงบรรยากาศช่วงนี้นะครับ
อืม
เป็น เขาหูข่าวว่าโดนซ้อมโดนอย่างวะ
บจิ้มไม่ลวนซ้อมค่ามันตีตลอดแล้วค่ะ
ตีตลอดนะเออ
เดินลึกออกก็มันลึกออกได้เนาะกลัวเขากลัวระวังนี่ก็เนาะ
อืม เออ
ยังไงเจ๊เนาะ ฆ่ากันได้เจ๊เนาะ
อืม
ไอ้เลยมันชุดจากดีนะมือ มันหักมันเตนะ
อืม
เนี่ยฮะโอ้โหร้องแบบจะขาดใจแล้วอะนะฮะขณะที่นายอนุวัฒน์สมหน้าซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านนะก็พาทีมข่าวไปดูที่บ้านนี่เลยไปชี้จุดเกิดเหตุนี่แหละก็ไปเห็นร่องรอยข้าวของเครื่องใช้เกลื่อนทั่วบ้านเนี่ยเสื้อผ้าเสื้อผ่อนเละเทะไปหมดเลย
อืม ค่ะ
นะฮะแล้วก็ให้ข้อมูลบอกว่าชาวบ้านเขารู้ดีว่าบ้านหลังนี้นะ คือสองปีก่อนเนี่ยนายเอกชัยสามีผู้ตายเนี่ยนะฮะทำร้ายร่างกายภรรยาอยู่แล้วเป็นประจำไอ้ช่วงของปีที่ผ่านมานี่แหละเพราะว่าเป็นคนติดเหล้าอย่างหนัก
อืม
เอาอย่างนี้ขนาดแม่แท้ๆของของเอกชัยอ่ะมาเยี่ยมที่บ้านอ่ะ เคยถูกลูกเอาน้ำร้อนลวกแม่ จนบาดเจ็บ
โอ้โฮ
เพราะว่าเอกชัยติดเหล้า คือแต่ก่อนเอกชัยเนี่ยเป็นคนมีเงินมากมีเงินเป็นล้านเลยเพราะไปทำงานที่ต่างประเทศกลับมาก็มีเงินมีทองใช้พอกลับมากลายเป็นคนติดเหล้าติดเบียร์กลายเป็นคนสำมะเลเทเมาไม่ทำมาทำไม่ทำมาหากินนะฮะ
ค่ะ อืม
ก็เลยแบบเปลี่ยนไปเลยครับเช่นเดียวกันกับนายวันชัยคนนี้เขาเป็นเพื่อนบ้านเขาบอกว่า บ้านหลังนี้ทะเลาะกันบ่อย วันเกิดเหตุเนี่ยเป็นช่วงบ่ายเห็นว่ามีปากเสียงกันก็ไม่คิดว่าจะถึงขั้นกับทำร้ายภรรยาจนเสียชีวิต นะอ่ะสุดท้ายครับสามีคนนี้คือนายเอกชัยใจวงแว่นนะฮะถูกแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายต่อเนื่องกันไปจนเป็นเหตุทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายก็แน่นอนต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างถึงที่สุดนะครับ